เคยไหมคะ ที่บางครั้งเรานั่งอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะ และบทสนทนาที่ดูเหมือนจะสนุกสนาน แต่ลึกๆ ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนเรากำลังตะโกนก้องอยู่คนเดียวในความเงียบ เคยไหมที่ต้องฝืนยิ้ม ทั้งที่ข้างในเหนื่อยล้าเหลือเกิน เหนื่อยกับการที่ต้องหยิบหน้ากากใบที่สวยที่สุดขึ้นมาสวม เพียงเพื่อให้สังคมยอมรับ เพียงเพื่อให้ใครบางคนพึงพอใจ หรือเพียงเพื่อไม่ให้ถูกตัดสินเป็นคนแปลกแยก การวิ่งไล่ตามเงาความพอใจของคนอื่นนั้น เหมือนการตักน้ำรดหัวตอที่ไม่มีวันงอกงาม ยิ่งทำยิ่งสูญเสียพลังงานชีวิต เหมือนเรากำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าเพียงลำพัง ทั้งที่ความจริงแล้ว โลกใบนี้ไม่ได้ขอให้เราแบกมันไว้เลย เราต่างหากที่สร้างกรงขังแห่งความคาดหวังขึ้นมาขังตัวเอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เรื่องของการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ไม่ต้องแคร์ใคร แถมยังได้บุญ เพราะความจริงแล้ว ความเงียบไม่ใช่ความน่ากลัว แต่คือเสียงเรียกจากจิตวิญญาณที่กำลังเรียกร้องให้เรากลับบ้าน กลับมาหาใจของตัวเอง กลับมาโอบกอดความรู้สึกที่แท้จริงที่ถูกละเลยมานานแสนนาน ให้เราได้มีโอกาสสนทนากับตัวตนข้างในอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นบทสนทนาที่มีค่าที่สุด ยิ่งกว่าการพูดคุยกับปราชญ์คนใดในโลก ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า การอยู่คนเดียวคือความล้มเหลว คือความน่าสงสาร ต้องมีคู่ ต้องมีกลุ่ม ต้องมียอดผู้ติดตามถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่ในทางธรรมแล้ว การปลีกวิเวกหรือการอยู่ลำพังนั้น มีคำศัพท์ที่งดงามเรียกว่า เอกาภิรตะ หมายถึงความยินดีในการอยู่ผู้เดียว นี่ไม่ใช่การตัดขาดจากโลกด้วยความโกรธเกลียด ไม่ใช่ความเหงาที่กัดกินหัวใจ แต่มันคือสภาวะที่จิตของเราเต็มอิ่มด้วยตัวเอง เป็นอิสรภาพขั้นสูง ที่อนุญาตให้จิตใจได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า เสวยวิมุตติสุข หรือความสุขจากการหลุดพ้น หลุดพ้นจากพันธนาการของสายตาผู้อื่น หลุดพ้นจากความคาดหวังที่หนักอึ้ง เปรียบเสมือนน้ำในบึงกว้าง หากมีคนลงไปกวนตลอดเวลา ตะกอนย่อมฟุ้งกระจายจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง แต่เมื่อไหร่ที่น้ำนิ่งสงบ ตะกอนนอนก้น ความใสกระจ่างก็จะปรากฏ ให้เรามองเห็นธรรมชาติของจิตใจได้ชัดเจน เมื่อเราอยู่คนเดียว เราไม่ต้องปั้นหน้า เราไม่ต้องระวังคำพูด เราได้เปลือยเปลือกของอัตตาออก จนเหลือแต่ความจริงแท้ของลมหายใจ ช่วงเวลานั้นล่ะค่ะ ที่บุญกุศลอันละเอียดอ่อนจะเริ่มก่อตัวขึ้น เป็นบุญที่เกิดจากการหยุด หยุดปรุงแต่ง หยุดแสวงหา และหยุดเบียดเบียนตนเองด้วยคิดฟุ้งซ่าน
แต่ทำไมนะ หลายคนถึงยังไม่กล้าที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว คำตอบนั้นง่ายมากค่ะ เพราะเราติดอยู่ในกับดักคำคน ลองถามใจตัวเองดูสิคะว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราเสียเวลาไปมากแค่ไหน กับการกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เรายอมให้น้ำลายราคาถูกของคนที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางในชีวิตเรา มากำหนดทิศทางชีวิต มาขีดเส้นให้เราเดิน หรือแม้กระทั่งมาทำให้เรานอนร้องไห้ ทั้งที่ความจริงอันแสนเจ็บปวดแต่เป็นสัจธรรมก็คือ ในวันที่เราทุกข์จนเจียนตาย คนเหล่านั้นไม่ได้มายืนร้องไห้กับเรา เขาอาจจะเสพดราม่าชีวิตเราเพื่อความบันเทิงในวงสนทนาเพียงชั่วครู่ยาม แต่บาดแผลที่เราได้รับมันคือของจริง ความเจ็บปวดที่กัดกินใจมันคือของจริง ในวันที่เราเจ็บปวดทางกายหรือทางใจ คนที่นินทาเราเขาไม่ได้มาช่วยแบ่งเบาความเจ็บนั้นเลย พวกเขาแค่วิจารณ์เพื่อความสะใจชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้เราจมอยู่กับกองทุกข์ที่พวกเขาก่อไว้ แม้กระทั่งในวาระสุดท้ายของลมหายใจ เราทุกคนต่างก็ต้องเดินทางไกลเพียงลำพัง ไม่มีใครติดตามเราไปได้ ดังนั้น การแคร์คำคนมากเกินไป จึงเท่ากับการอนุญาตให้คนอื่นมาขโมยความสุข และเวลาอันมีค่าในชีวิตเราไปฟรีๆ โดยที่เราไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลย นอกจากความทุกข์ระทม และเสียโอกาสในการสร้างกุศลให้ตนเองอย่างน่าเสียดาย
แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เพื่อที่จะอยู่เหนือคำตัดสินเหล่านั้น พระพุทธองค์ท่านทรงประทานอาวุธทางปัญญาที่ทรงพลังที่สุดไว้ให้เรา นั่นคือ ศิลปะแห่งการช่างมัน หรือการฝึกจิตให้เปรียบเสมือนแผ่นดิน ลองจินตนาการดูนะคะ แผ่นดินที่เรารองรับเท้าอยู่นี้ ไม่ว่าใครจะเทน้ำหอมราคาแพงรดลงไป หรือใครจะเทของเสีย สิ่งปฏิกูลเหม็นเน่าราดใส่ แผ่นดินก็ไม่เคยลิงโลดดีใจกับน้ำหอม และไม่เคยโกรธเกรี้ยวขยะแขยงของเสีย แผ่นดินยังคงทำหน้าที่รองรับทุกสรรพสิ่งด้วยความหนักแน่น มั่นคง และไม่หวั่นไหว อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนของเสียเหล่านั้น ให้กลายเป็นปุ๋ย หล่อเลี้ยงต้นไม้แห่งปัญญาให้เจริญงอกงามได้อีกต่างหาก การฝึกใจให้เป็นดังแผ่นดิน คือมหาบุญ คือการสร้างบารมีขั้นสูงที่เรียกว่า อุเบกขาบารมี เมื่อใครนินทาว่าร้าย ให้เราวางใจลงที่แผ่นดิน เมื่อใครสรรเสริญเยินยอ ก็ให้วางใจลงที่แผ่นดิน ไม่รับทั้งของดีและของเสียเข้ามาหมักหมมในใจ เหมือนคำสอนที่ว่า หากมีใครเอาของมาให้ ถ้าเราไม่รับ ของสิ่งนั้นย่อมตกเป็นของเจ้าของเดิม คำด่าว่าก็เช่นกัน ถ้าเราไม่รับ มันก็สะท้อนกลับไปหาผู้พูดเอง เมื่อวางได้ ใจก็เบา และเมื่อใจเบา ความสุขสงบเย็นย่อมเกิดขึ้นทันที นี่คือวิธีชนะที่ไม่ต้องออกแรงสู้รบตบมือกับใคร แต่เป็นการชนะใจตนเอง ซึ่งเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชนะความอ่อนไหวในใจตนได้ ก็เท่ากับชนะโลกทั้งใบแล้วค่ะ
การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ จึงไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการสร้างบุญเงียบที่ทรงพลังที่สุด การทำบุญแบบไม่ออกหน้า ไม่ออกสื่อ คือการขัดเกลากิเลสตัวอยากเด่นอยากดัง ได้ชะงักนัก หลายคนอาจเข้าใจว่า การทำบุญต้องไปที่วัด ต้องถวายของใหญ่โต ต้องประกาศชื่อเสียงให้กึกก้อง แต่แท้จริงแล้ว การรักษาศีล การเจริญสติ การสำรวมกายวาจาใจในที่ลับตาคน ในห้องนอนเล็กๆของเรา ในขณะที่เราอยู่คนเดียว นั่นคือการสร้างอริยทรัพย์ หรือทรัพย์อันประเสริฐที่ไม่สาบสูญ เป็นทรัพย์ภายในที่โจรขโมยไม่ได้ ไฟไหม้ไม่สูญ การทำความดีโดยไม่ต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ เปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระ หรือเหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทอง ภายนอกอาจดูธรรมดา เรียบง่าย ไม่สะดุดตา แต่ภายในนั้นเลอค่าและบริสุทธิ์ ยิ่งปิดมากเท่าไหร่ พระองค์นั้นก็ยิ่งงดงามสมบูรณ์มากเท่านั้น แม้ไม่มีมนุษย์คนใดเห็น แต่เทวดาฟ้าดินย่อมเห็น กฎแห่งกรรมย่อมบันทึก และที่สำคัญที่สุด ใจของเรานี่แหละที่เห็น มันจะเกิดความภูมิใจลึกๆ เกิดความเคารพในตัวเอง ซึ่งความรู้สึกนี้มีค่ามากกว่ายอดไลค์หรือคำชมจอมปลอมนับล้านคำ ความอิ่มใจนี้คืออาหารทิพย์ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณให้แข็งแกร่ง ไม่หิวโหยการยอมรับจากภายนอกอีกต่อไป
เมื่อเราเริ่มมีความสุขกับตัวเองได้ เราจะเริ่มมองเห็นแก่นที่แท้จริงของชีวิต เราจะมีความภูมิใจในรากเหง้า ในภูมิปัญญาแบบไทยพุทธที่บรรพบุรุษส่งต่อมา การรักษาจิตใจให้ใสสะอาด การมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปแม้ในที่ลับ การมีความกตัญญูรู้คุณ สิ่งเหล่านี้คือมรดกทางวิญญาณที่ประเมินค่าไม่ได้ คนอีรากแก้วทางจิตวิญญาณที่แข็งแรง ย่อมไม่หวั่นไหวต่อพายุอารมณ์หรือกระแสนิยมที่ฉาบฉวย จิตวิญญาณที่ได้รับการขัดเกลามาดีแล้ว ย่อมมีความงดงามและทรงคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ เปรียบเสมือนเพชรแท้กับของเลียนแบบ เพชรแท้นั้นกว่าจะส่องประกายแวววาว ต้องผ่านความร้อน ผ่านแรงกดดัน ผ่านกาลเวลาอันยาวนาน มันมีประวัติศาสตร์ มีที่มาที่ไปที่ชัดเจน มีความแกร่งที่ตัดกระจกให้ขาดได้ ทองคำแท้ไม่ว่าจะตกไปในโคลนตมเปื้อนฝุ่นเพียงใด เมื่อนำมาล้างออกก็ยังคงสุกปลั่งเป็นทองคำอยู่วันยังค่ำ ต่างจากก้อนแก้วหรือของปลอมที่ทำเลียนแบบขึ้นมาประดับฉากชั่วคราว ของปลอมเหล่านั้นอาจจะดูดีแค่ตอนอยู่ในตู้โชว์ที่มีไฟส่อง แต่พอเจอแดดเปรี้ยงๆแห่งความจริง หรือเจอการขีดข่วนของอุปสรรค ก็หมองก็เป็นรอย แม้ภายนอกจะดูระยิบระยับคล้ายกัน แต่เนื้อในนั้นว่างเปล่า เปราะบาง แตกหักง่าย ไร้ราคา และไร้ซึ่งจิตวิญญาณ
ในโลกใบนี้ มีผู้คนมากมายที่พยายามจะเป็นในสิ่งที่ตนไม่ได้เป็น พยายามหยิบฉวย แอบอ้าง หรือเคลมคุณงามความดี ผลงาน หรือแม้กระทั่งอัตลักษณ์ของผู้อื่นมาสวมใส่ เพื่อให้ตัวเองดูดี สร้างภาพลักษณ์ภายนอกให้ดูสวยหรูธรรมะธัมโม แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยไฟแห่งความริษยาและความโลภ แต่ขอให้จำไว้เสมอว่า ของจริงย่อมคือของจริง สัจธรรมข้อหนึ่งของโลกคือ กลิ่นหอมของศีลธรรมนั้นทวนลมได้ และกลิ่นเน่าของความปลอมแปลงก็ปิดไม่มิดเช่นกัน เราไม่ต้องเสียเวลาอันมีค่าไปโต้เถียง หรือไปกังวลกับคนที่พยายามจะขโมย หรือเลียนแบบวิถีแห่งความดีงามของเรา เพราะแก่นแท้แห่งบุญ บารมีและปัญญา เป็นสมบัติเฉพาะตน เป็นนามธรรมที่ใครก็ก๊อปปี้ไปไม่ได้ ใครทำใครได้ ใครฝึกใครเป็น ต่อให้เขาจะพยายามลอกเลียนกริยาภายนอก เลียนแบบคำพูดที่สละสลวย แต่ความสว่างไสวภายในใจ หรือรัศมีแห่งธรรมนั้นปลอมแปลงกันไม่ได้เลย คนตาดีเขามองออก ธรรมชาติเขารับรู้ จงภูมิใจในสิ่งที่เราสั่งสมมา ภูมิใจในความดีที่เราทำด้วยมือและใจของเราเอง และจงรักษาใจดวงนี้ไว้ให้ดี เหมือนรักษาเพชรยอดมงกุฎ อย่าให้ความขุ่นมัวจากความริษยาของคนอื่น มาทำให้เพชรในใจเราหมองหม่น ปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมัน เพราะกรรมคือลิขสิทธิ์ที่ไม่มีใครละเมิดได้ ใครหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้นอย่างเที่ยงตรง ไม่ช้าก็เร็ว ผลแห่งการกระทำจะปรากฏชัดแจ้งเอง โดยที่เราไม่ต้องไปทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาใคร
ให้รักษาใจเราให้ใสเหมือนกระจกเงา ใครทำดีทำชั่ว ส่องมาที่กระจกก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเขาเอง เราเพียงแต่รับรู้แล้ววางลง
จงใช้ชีวิตอย่างสง่างาม ดุจราชสีห์ ธรรมชาติของราชสีห์นั้น มักจะออกเดินล่าเหยื่อหรือใช้ชีวิตอย่างสันโดษ มันก้าวเดินด้วยความมั่นคง สงบนิ่ง และทรงพลัง ราชสีห์ไม่จำเป็นต้องเห่าหอนเรียกร้องความสนใจ ไม่ต้องวิ่งพล่านหาพวกพ้องเพื่อความอุ่นใจ และไม่จำเป็นต้องรวมฝูงกับสุนัขจิ้งจอกหรือสัตว์เลื้อยคลานเพื่อทำเรื่องไร้สาระ ราชสีห์ย่อมไม่หันกลับไปกัดกับสุนัขที่เห่าใบตองแห้ง เพราะมันรู้คุณค่าของเวลาและศักดิ์ศรีของตนเอง การที่เราสามารถยืนหยัดอยู่คนเดียวได้ มีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งพิงใคร นั่นคือการประกาศเกียรติแห่งความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ เป็นผู้ที่มีใจเป็นใหญ่ เป็นอิสระจากกระแสโลกที่เชี่ยวกราก ในขณะที่คนส่วนใหญ่วิ่งตามกระแสเหมือนฝูงปลาที่ตื่นน้ำ แต่เรากลับสามารถว่ายทวนน้ำด้วยสติปัญญา นี่คือความเท่ที่แท้จริง นี่คือคลาสของผู้ปฏิบัติธรรมที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่การกระทำและรังสีแห่งความสงบเย็นมันฟ้องตัวมันเอง ความเงียบของเราจะกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุด เป็นเสียงที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงใจของผู้คน โดยไม่ต้องตะโกนแม้แต่คำเดียว ยิ่งเรานิ่ง คนรอบข้างจะยิ่งแกร่งใจ ยิ่งเราสงบ ปัญหาต่างๆ จะยิ่งคลี่คลายได้ง่ายขึ้น เพราะเราใช้ปัญญานำหน้าอารมณ์
แล้วเราจะเปลี่ยนช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว ให้เป็นบุญกุศลที่ไหลรินในทุกลมหายใจได้อย่างไร วิธีการนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง และทำได้ทันทีไม่ต้องรอฤกษ์ยาม ในยามค่ำคืน หรือแม้แต่ช่วงเวลาพักเที่ยงสั้นๆ ก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอน หรือก่อนจะเริ่มงานต่อ ในความมืดและความเงียบนั้น อย่าปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านลากเราไปสู่อดีตที่จบไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ขอให้ดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ ลองกำหนดสติรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก เพียงแค่รู้ไม่ต้องบังคับ ให้ความรู้สึกตัวนั้นเป็นเหมือนแสงเทียนที่จุดขึ้นกลางความมืดมิด เปรียบเสมือนการกวาดขยะออกจากใจวันละนิด การชำระล้างตะกอนอารมณ์ที่ขุ่นมัวให้ตกตะกอน ทันทีที่เรามีสติ ความเหงาจะหายไป ความกลัวจะมลายสิ้น กลายเป็นความตื่นรู้หรือพุทธภาวะที่สว่างไสวขึ้นมากลางใจ การภาวนาเช่นนี้แหละ คือบุญที่ทำได้ง่ายที่สุด แต่ได้อานิสงส์มหาศาล ยิ่งกว่าการสร้างโบสถ์วิหารเสียอีก เพราะมันคือการสร้างวิหารธรรมขึ้นในใจ
เป็นการเปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้กลายเป็นพลัง เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับจิตวิญญาณ เพื่อให้เราตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นด้วยความสดชื่น แจ่มใส และพร้อมที่จะเผชิญโลกด้วยใจที่แกร่งกว่าเดิม เปรียบเสมือนการลับมีดให้คมกริบอยู่เสมอ เมื่อถึงเวลาต้องใช้งาน ก็สามารถตัดปัญหาและอุปสรรคได้อย่างง่ายได้ สุดท้ายนี้ขอให้ตระหนักรู้ไว้เสมอว่า การไม่แคร์ใคร ในบริบทของธรรมะ ไม่ใช่การเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ใช่การหยิ่งยโส หรือการทำร้ายผู้อื่น แต่คือการกลับมาแคร์จิตใจตัวเองให้มากพอ คือการรักตัวเองอย่างถูกวิธี เพราะเป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่การสะสมคำชม ไม่ใช่การสะสมทรัพย์สินที่เอาไปไม่ได้ แต่คือการถอนรากถอนโคนความทุกข์ เพื่อให้เราไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ให้ใครเขาเหยียบย่ำ หรือต้องมาทนทุกข์กับคำคนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกต่อไป การดูแลรักษาจิตใจตัวเองให้บริสุทธิ์ ผ่องใส และตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม จึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำให้กับตัวเอง ไม่มีใครทำให้เราได้ และไม่มีใครทำลายมันได้เช่นกัน หากเราไม่ยินยอม จงจำไว้ว่า เราคือผู้เลือก เราคือกัปตันเรือชีวิตของตัวเอง อย่าปล่อยให้เสียงนกเสียงกามาถือพังงาเรือแทนเรา เรือชีวิตของเราต้องแล่นไปสู่จุดหมายที่สงบงาม ด้วยเข็มทิศแห่งศีลธรรม และแผนที่แห่งปัญญา
ขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ณขณะนี้ จงเป็นผู้มีความสุขจากการอยู่กับตัวเอง ค้นพบขุมทรัพย์แห่งความสงบที่ซ่อนอยู่ในใจ และจงภูมิใจในเส้นทางแห่งธรรมที่ท่านได้เลือกเดิน แม้จะเป็นทางที่ดูเงียบเหงาในสายตาคนโลกลอก แต่มันคือทางเอก ทางสายเดียวที่จะนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวร ขอให้ท่านพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากใจที่อิ่มเต็ม ไม่ใช่ความสุขที่อุปโลกขึ้นมา เพียงเพื่อการอวดอ้างสิทธิในสิ่งที่ตนไม่ได้สร้างขึ้นเอง ขอให้ท่านเป็นดั่งดอกบัวที่บานสะพรั่งเหนือน้ำ แม้โคนจะเกิดจากตม แต่มิได้เปื้อนตม งดงามด้วยตัวเอง โดยไม่แปดเปื้อนกิเลส ขอให้บุญรักษาและปัญญาคุ้มครองทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหา